ลูกค้าแจ้งว่า เอา น้ำนะครับซึมลงไป รวมอยู่ในเป้ นะครับผม ก็เลยเปิดไม่ติด สวัสดีครับ BBmac Service นะครับวันนี้เรามาเช็ค iPad Pro นะครับตัวนี้เป็น iPad Pro 11 นิ้ว โมเดลเป็น A2377 นะครับตัวนี้เป็น iPad Pro M1 นะครับ Gen ที่ 3 ลูกค้าแจ้งว่า เอา น้ำนะครับซึมลงไป รวมอยู่ในเป้ นะครับผม ก็เลยเปิดไม่ติดพอเสียบชาร์จทีเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องช็อตทันที มาเดี๋ยวเรามาแกะเช็คกันว่าเป็นอะไรบ้างเสียที่ตรงไหนบ้างแล้วซ่อมได้หรือเปล่า โอเคตามไปดูกันเลยครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับเราได้แปะเทปกลับไปเหมือนเดิมแล้ว ใส่ชุดเซ็นเซอร์หน้ากับชุดสแกนด้วยนะครับ โอเค มาเสียบ test ชาร์จกันเลย ชวับ โอเคเรียบร้อยโลโก้มาแล้ว ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ QC เบื้องต้นกันก่อนนะ นี่นะครับผม โอ้แบตไม่หมดด้วยนะครับมีแบตอยู่แต่ว่าเครื่องช็อตเปิดไม่ติดอย่างเดียวนี่เสียบชาร์จขึ้นปกติกลับฝั่งก็ต้อง ชาร์จได้นะครับ2 5 4 8 โอเคนะครับในส่วนข้อมูลลูกค้าอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรหายนะครับ มา QC เบื้องต้นกันก่อนว่า โอเคชุดซาวใช้ได้ แคมเมรา กล้องนะครับเน่กล้องใช้งานได้ กล้องหน้า โอเคกล้องหน้าใช้ได้นะครับติดเทปส้มกัน Face ID ไว้นะครับ แล้วก็มาดูชุดสแกนหน้ากัน โอเค สแกนหน้าได้ปกตินะครับมีปัญหาแค่ชุดชาร์จอย่างเดียวนี่ โอเค ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับจาก ชลบุรีนะครับชลบุรี ได้นำเครื่อง iPad ตัวนี้เป็น iPad Pro M1 นะครับนี่รุ่นที่3นี่ iPad Pro M1 รุ่นที่ 3 ข้อมูลไม่หาย test QC เรียบร้อยใช้งานได้ทุกฟังก์ชัน โอเค ก็ จะไม่ประกอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันทีหลัง อันนี้ก็ ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว iPad Pro M1 11 นิ้วตัวนี้ BBmac Service ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ